สวัสดีครับพ่อแม่เป็นน้องเตฮักเจ้าผู้จุกคนครับ ตอนแรงวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับพ่อแม่เป็นน้องครับ ฝนตกมาแล้วนะครับโอ้บ่วันนี้ฮ้อนอ้ำตั้งวันนะครับ นะครับฝนตกมาแล้วครับ นี่หกโมงป่ายแล้วนะครับ นี่อยู่ที่บ้านผมนี่นะครับอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับนี่พอบรรยากาศครับ อ๋อหันมาตั้งหน้าบ้านครับ นี่พอนะครับ ฝนตกมาอย่างหนักเลยครับ ล่มล่มล่มเลยนะครับฟ้าห้องกระลึงกระลึงครับ พอดอยตั้งหน้าปกตกอย่างหนักเลยนะครับโอ้ยฟ้าแมบฟ้าแมบฟ้าแมบ นี่ครับเอาละครับมาแหมฮาแล้วนะครับ นี่ครับ ที่ไหนมีฝนที่นั่นก็มีลมครับธรรมดานะครับผมไม่เป็นน้องครับพอลมครับ วันนี้ห่อนอ้ำทั้งวันเลยนะครับ นี่หกโมงเกิงแล้วนะครับ มีฝนมีลมมาแล้วครับครับพอครับพอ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  สร้างความชุ่มฉ่ำแล้วนะครับ วันนี้วันหวยออกด้วยนะครับผมไม่เป็นน้องครับผมไม่เป็นน้องคนใดโจกดีผ่องเน้อครับ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับถูกเลขถูกหวยผ่องครับมีโจกมีใจกับผ่องก็ครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับวันนี้ครับ ก็เลยบอกมีโจกไปเปิ่นนะครับ ครับลมมาฝนมาแล้วครับ อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ ตอนค่ำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เป็นวันดีเดย์วันหวยออกค่ำมา ฝนตกสร้างความชุ่มฉ่ำให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ เอาเอามาแล้วครับหายใหญ่หายใหญ่หายใหญ่ครับ เอาลบอยู่ผมก่อนนะครับ ฟังเสียงครับฟังเสียงครับ อ่ะครับมาพอข้างบ้านนะครับนี่ครับพอแล้ว อ้าวตกมาอย่างนั้นแล้วครับ อ้าวพอครับผมไม่ไปน้องครับ อ้าวตึงฝนตึงลมครับ โอ้ครับตกหนักครับตกหนักครับตกหนักครับ